สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปริมนภา ชาแนลครับ เจอกันช่วงเช้าครับ ช่วงเช้าๆครับผม ตอนนี้ก็มีสัญญาณเตือนมาแล้วนะครับ จากพี่กิ่งคนสวยของเรา เปิดเพจแล้วนะคะ จันทร์ถึงศุกร์ก็จะเปิดเพจนะครับ รู้สึกว่าจะมีแขกผู้มาเยือนแล้วนะครับหนึ่งครับ เริ่มเดินทางมาแล้วนะครับ โอ้ เป็นไง โอ้ สวัสดีค่ะ โอ้เนี่ย มีแถมด้วย
เสียเงินแต่เช้าแล้วค่ะ
เออ เสียเงินแต่เช้าเลย เห็นเอารถเข้าร้านซ่อม
มันต้องเปลี่ยนสเตอร์พี่
อ๋อ
600 อ่ะ
สเตอร์ใหม่
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันตัดไม่ได้ ถ้าตัดมันจะดังกว่านี้
ใช่
แต่ยางออกยังไม่มี
อันนี้คุณตาก็ออกมาออกกำลังกายนะครับ มานั่งออกกำลังกายนะครับ กำลังเตรียมเก้าอี้ให้ มากับหลานนะครับ หลานสาว นี่ก็นั่งเหยียบเกลืออยู่นะครับ ตรงนู้นครับ เดินออกกำลังกายครับ ต้องเดินครับ ต้องเดิน เดินให้ยืดเส้นยืดสายนะครับ เส้นจะได้ยืดจะได้หย่อนนะครับ ถ้ากินแล้วนอน กินแล้วนอนนี่แอ้งแม้งแน่นอนครับ เส้นก็จะยึดก็จะตึง อาการปวดก็จะมานะครับ ต้องขยันออกกำลังกายนะครับ คุณตาแกปวด ก็ด้วยเหตุผลที่ว่าไม่ค่อยได้ออกกำลังกายครับ อยู่แต่ในที่นอนครับผม ซึ่งไม่เป็นผลดีนะครับ นี่ครับ บางท่านก็จะไปเดินนะครับ โอ้ สวัสดีครับผม มาแต่เช้าเลย ว่าใครเนาะ นึกว่าใคร โอ้ เป็นยังไงบ้างครับ
เบาหน่อย
เบาลง
เบาลง
วันนี้วันที่ 2 วันนี้แหละเข้าสู่โหมดเต็มตัว เข้าสู่โหมดการรักษาเต็มตัวครับ วันนี้วันที่ 2 นะครับ เมื่อวานคุณพ่อมาคนแรกนะครับ วันนี้ก็มาเป็นคนแรกเหมือนเดิมนะครับ นี่
มาแต่เช้าเลย
มาแต่เช้าเลยวันนี้ ว่าเอ๊ะ รถคุ้นๆนะคันนี้ ว่าแล้ว <laughs> ว่าแล้วต้องเป็นพ่อมา มันเป็นยังไงของพ่อเมื่อคืน มันมีอาการเป็นยังไง
ปวด มันระบมเลยที่หมอจับ
อ๋อ นอนหลับดีไหมครับ
ปกติ
ปกติ มันมีอะไรเหมือนวูบวาบวูบวาบไหม
มี แต่มันปวด มันปวด
อ๋อ
มือมันดังกึกกึกกึก ที่ผมล้มอ่ะล้มแล้วเอามือไปค้ำ
ครับ
น่าจะกระดูกมัน
อ๋อ ครับผม งั้นก็มันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆครับ ก็ตามอาการ
มันเป็นกับหัวเขานี่มันไม่หายหรอกแต่มันก็เบา
ครับ พอเป็นที่หัวเข่าด้วยนะครับ
มันก็ดีกว่าเขานิดหน่อย
ครับผม ก็ยังดีนะพ่อเนาะ
ครับ
ดีกว่าไม่ได้เจอที่รักษาเลย ยังมาเจอ มาเจอหมอนวด
ผมไม่เคยนวดกลัวเจ็บเรื่องมัน
<laughs> ไม่เคยนวดกลัวเจ็บ
ไม่เคยนวดทั้งชีวิตไม่เคยนวดเลย
ครับ ในนี้สงสัยเป็นที่แรก
ที่แรก
ที่แรกเลย
ที่แรกครั้งแรกด้วย
ที่แรกครั้งแรกนะครับ นี่ ที่แรกครั้งแรกเลยนะครับ เหมือนกัน ผมก็เนี่ยที่แรก
ที่แรกเหมือนกัน
ครับ
อยู่ไหน
ผมอยู่ศรีสะเกษครับ โอ้ยมาผมมาเกือบ2 ปีแล้วพ่อ
จ้ะ
เกือบ2 ปีแล้ว
อยู่ไกลอยู่ไกลก็ต้องนอนเนาะ
ครับ
เอาน้ำแข็งอ่ะยังไม่ถอยมาใช่ไหม
ยังเขายังไม่ได้เข้ามา ใจเย็นพี่
ไม่ได้น้ำแข็งก็
พี่ก็ใจเย็นๆดิโอ้ยเนาะ
หนีแล้ว
โอ้ยผู้จัดการนี่เนาะ
หมดเลย
อากาศหนาวนะพ่อ
ครับ
ผู้จัดการนี่ใจร้อนจริงเขาเพิ่งมาเมื่อกี้นี่ ยันเขาหนีโอ้ยจะหนีได้ไง ผมจะเรียกตามตูดอยู่นี่ มาแล้วครับรถน้ำแข็งขาประจำพ่อกินข้าวมายังครับเนี่ยเรียบร้อยไม่ได้กินกาแฟนะ
กิน
แน่
กินเหมือนเดิม
กินเหมือนเดิมแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ลง
ครับ ผมกินวันละสองรอบซองหนึ่งผมกินตัวซองหนึ่งกินสองครั้ง
อ๋อกินทีละครึ่ง
กินละครึ่งทีละ
ทีละครึ่งอ๋อ
ไม่กินเยอะ
ไม่กินเยอะ พอกินกาแฟมาเหมือนเดิมนะครับ
แต่กินสองครั้งแค่นั้นกลับไปอย่างนี้เที่ยงกินบ่ายก็กิน
ก็อยู่ไม่ไกลเนาะ
ครับ
ใกล้ๆแป๊บเดียวก็ถึง
ประมาณ50 กิโล
ครับแป๊บเดียวก็ถึง ซองหนึ่งนี่แบ่งไว้ครึ่งหนึ่ง
ครับแค่ว่าครึ่งหนึ่ง
กินไม่เยอะครับพอกินไม่เยอะเมื่อวานนี้มาวัดเท่าไหร่นะเมื่อวานนี้ความดัน
ความดัน
ที่เขาวัดฮะ
แบกมันก็100กว่า
เท่าไหร่ 150
104 105
150กว่า
ตอนมันไม่แบก
เพราะว่า
ข้างหลังถุงนึงนะคะ
หลังมาก็130
ครับ ถ้าปกตินี่คือ130
ครับ
อ๋อ
ประมาณ130
ดีดีนะครับ ความดันกำลังดีนะครับ130เดี๋ยววันนี้ก็ขึ้นอีก
แล้วก็ข้างหลังอีกถุงนึงนะ เมื่อกี้แม่ใส่ตรงนั้น
เดี๋ยววันนี้ วัดอีกรอบหนึ่งมันจะเป็นไงมันจะเหมือนเมื่อวานเลยไหม <laughs> มันจะเหมือนกันไหม เดี๋ยววัดอีกรอบหนึ่ง
ไม่เหมือนเราดูอาการ
ก็ทำอะไรบ้างอยู่บ้านทำไร่ทำนาไหม
นาครับ
ทำนา
นาข้าวเสร็จแล้ว
เรียบร้อย
ครับเรียบร้อย ได้พอกินไม่ได้ทำเยอะไม่มีนาเยอะครับ
โอ้ยพอได้กินก็ สวยงามแล้วพ่อ ของผมยังไม่ได้เกี่ยวเลยนี่
มันก็แห้งแล้ว
โทรกลับบ้านยังไม่ได้เกี่ยวเลยรอประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผม
มันยังเขียวอยู่
ครับ มันยัง มีเม็ดเขียวเม็ดนั่นอยู่ รอให้มันเต็มที่ครับ ไม่เป็นไรรถที่บ้านมีเยอะ โอ้เขาออกรถ เขาไปทำงานอะไรไม่รู้ทำงานเซลกับเซเว่นเขาไปรับเหมาเป็นผู้รับเหมา เดี๋ยวซื้อรถเกี่ยวเดี๋ยวซื้อแมคโครซื้อโอ้
มีเงินเนาะ
ครับ รถเกี่ยว3 คัน แมคโครคันหนึ่ง รวยรวยมาก ทำถูกที่เนาะอย่างว่าเลย นะครับออกมาเดินเล่นแล้ว มาจากอุบลนะครับนี่ จากอุบลราชธานีมาเมื่อวานนี้ก็ นะเมื่อวาน เป็นเส้นใน ก็เป็นเส้นใน ก็นั่งตากแดดเลยครับ เป็นบรรยากาศช่วงเช้าครับ ก่อนทำการนวดนะครับผม ผู้ป่วยที่มาเมื่อวานนี้นะครับก็
คนเราเป็นไปทั่วเนาะ
ครับ
อายุมากแล้วเป็นไปทั่วเองวะ
โอ้ไม่ว่าแต่ใครพ่อมันไม่เลือกอายุเลย อายุนี้น้อยก็ยังเป็นเลย บางคนมาเนี่ยไม่ถึง20เลยซ้ำ ล่วงแล้ว อาการหนักกว่าพ่อก็มี
ผม77แล้วนะ
นู่นน่ะนั่น78ครับ78นี่นั่งอยู่นั่น ไม่ใช่ไม้เท้าเดินแล้วนะพ่อยังเดินป๋ออยู่ มันไม่เหมือนกันครับ แต่ละคนการไม่เหมือนกัน
ร่างกายของคนเนาะ
ครับ
มันเป็นไปทั่วเลย
ขนาดผมเนี่ย40ต้นๆเนี่ยร่วงเลยเห็นเลยนี่
แรกๆเป็นไร
อ๋อ อาการหนัก อาการที่หนักสุดของผมเนี่ย ส่วนตัวของผมเนี่ย ทีแรกผมไม่รู้นะว่าผมเป็นไอ้เส้นเลือดในสมองตีบ ก็คือ ผมนอน นอนแล้วก็หมดแรงไปเฉยๆ แบบ กินเหล้าด้วยนะครับ แล้วก็กลับไปนอน ช่วงนี้แหละช่วงที่ผมเป็นเนี่ยช่วงเก็บเกี่ยวเนี่ยพอ เกี่ยวข้าวเสร็จอะไรเสร็จก็ฉลองกันเนาะแล้วทีนี้ก็กินเหล้ากินเหล้าเมาแล้วก็เข้าไปนอน พอนอนตื่นขึ้นหิวน้ำจะไปกินน้ำไม่มีแรงที่จะลุกเลย ไปเลย
ดูมันเป็นเนาะ
ครับ
เป็นโดยไม่รู้สาเหตุ
ไม่รู้ตัวเลยไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นเนาะ
ใช่ ก็อาการดีๆเหมือนคนทั่วไปนี่แหละครับ ทำงานแบกข้าวแบกอะไรเฉย ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะมาเป็นแบบนี้นะ ก็ว่า เออทำนาเสร็จอะไรเสร็จก็จะขึ้นกรุงเทพไปทำงานที่เดิม จบ จบข่าวเลยทีนี้ นี่อาการหนักของผมนี่คือเป็นเส้นเลือดในสมองตีบแล้วก็มาเป็นกระดูกทับเส้นซ้ำซ้อนนี่ครับ
ครับ
กระดูกทับเส้นแล้วก็ หมอนรองกระดูกก็เสื่อม มันเลยหนักเลยทีนี้ คูณสองเลย เป็นไปทั่วมั่วไปหมดเลย <laughs> อาการ
ผมต้มลูกหมากเบาหวาน
อืม
เบาหวานผมเป็นมาเป็น20 ปีแล้วนะ
โอ้20 ปีแต่คุมอยู่นะถือว่า อยู่ในเกณฑ์ดีนะนี่
แต่ก่อนเบาหวานผม107 108
708
ทุกวันมันลดมาเหลือ130กว่า
ครับ
เกือบปกติ ผมมากินไอ้ข้าวไอ้
ข้าวกล้องวะ
ข้าวกล้องผมกินข้าวกล้อง
อ๋อ
กินแล้วมันลดเลย
น้ำตาลน้ำตาลลด น้ำตาลลดเลย
ครับน้ำตาลลดเลย กินข้าวกล้องแต่มันไม่อร่อย ไม่อร่อยหรอก
แต่มันไม่อร่อย ทางโน้นเป็นอะไรกัน อ๋อ นั่งตากแดด ก็ออกกำลังกาย
วันหนึ่งมีคนมาเยอะไหม
เมื่อวานก็พอสมควรครับ ไปกลับ เยอะเหมือนกัน แล้วก็มานอนที่นี่ด้วยครับ มานอนที่นี่สองสามคน แล้วก็ได้กินข้าวกันแล้วนะครับ แม่ครัวก็จะเรียกกินข้าว นี่ก็เป็น
มีข้าวเลี้ยงอีก
ครับผม เช้ากลางวันเย็นครับผม เช้ากลางวันเย็นเลยเลี้ยงข้าว ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆ นะครับ ที่ร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศครับผม ท่านไหนสนจิตสนใจที่จะมานวดนะครับ ติดต่อเข้ามาทางเพจได้เลยนะครับ เพจร้านนวดเพื่อสุขภาพครับผม ค้นหาเลยนะครับ
มันเดินเกือบไม่ได้แล้ว มันว่า ผมไปชวนมันมา มันว่ามันไม่มีเงินหรอวะ เออ วัวควายมึงเยอะแยะ มึงไม่ขาย มึงถ้าเสียดายเงินมึงก็ช่างมันไป หาเงินไว้ทำไม
บางคนก็เอาไว้จนเอาคืนไม่ได้ก็มี
เออ
ครับ
เงินน่ะมีไว้ทำไม ไม่ใช่
ครับผม
มีไว้เพื่อรักษาตัวเองไม่ใช่เหรอ ไม่เสียดายหรอกผม ไปตรงไหนไปหมด หาหมอหาอะไร
เพื่อมัน
เป็นเบาหวานน่ะ เขาว่ายาดีๆ ผมซื้อหมื่นสองหมื่นผมเคยซื้อ
ครับ
ไม่หาย
ไม่หายครับ ไม่หาย
ไม่หาย แต่ผมลอง ผมอยากลองดู
ครับ เฉยๆ ถ้าเส้นไม่ออกนี่ไม่หายครับ
5,000 6,000 อันนี้หมอก็ว่าไม่หายเหมือนกัน เพราะมันเป็น
เพราะว่า
หินแล้ว
ใช่ แล้วก็มันเป็นสะสมมานาน
ครับ มันสะสมมานานแล้ว
ครับ เป็นไปตามกาลนะครับ
ครับ แต่ผมมานวดเพื่อมันให้มันคลาย
ให้มันคลายครับ ครับผม
แต่มันหาเรื่องหายมันพับไม่ได้
ครับ
มันพับได้แค่นี้แหละ
ครับ
พับได้แค่นี้
ให้มันดีขึ้นจักหน่อยก็ดีแล้วพ่อเนาะ
ครับ แค่มันเจ็บก็แล้วกัน
ครับ หัวเข่านะครับ หัวเข่าแล้วก็ต้นแขนนะครับ ที่พ่อเป็น ก็คงจะดีขึ้นเรื่อยๆ ครับ อาการคงจะดีขึ้นเรื่อยๆ นะครับผม
ไม่ได้กินพออยู่ได้นะ
หายเจ็บหายป่วยก็ดีใจแล้วนะพ่อเนาะ
เย็นมันทรมาน
ใช่
ตัวเอง
แล้วมันเจ็บมันปวดนี่ โอ้ย มันทรมาน
มันทรมาน
ครับ นั่น ผู้ใหญ่บ้านเรียกแล้วกินข้าวแล้ว ไปพ่อกินข้าวด้วยกัน
ครับ ครับ
อ่ะ ได้เวลากินข้าวแล้วครับ ไปแม่กินข้าว ได้ยืดเส้นยัง ได้ยินเสียงยืดเส้นอยู่ ยืดแล้วบ่ ได้เวลากินข้าวแล้วครับผม ก็ติดต่อมาได้นะครับ ตามเพจร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับ ที่เบอร์โทร 0803336761 ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม ขอบคุณทุกๆ การติดตามนะครับ